สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะทาง
สำหรับท่านใดที่มองหารถกระบะไปใช้งานกันอยู่นะคะ สามารถเข้ามารับชมได้หน้าช่องเลยนะคะ เรามีนำเสนอให้ชมกันในทุกๆวันเลยทีเดียวค่ะ ในคันนี้นะคะเป็นรถกระบะ Isuzu d-max ปี ศูนย์ห้า ค่ะทุกท่าน เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล คอมมอนเรล ตัว SLX นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ ตัวถังเดิมบางตลอดทั้งคัน สภาพสีสันรอบคันดูดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถสวยสะอาดตาพร้อมขับพร้อมใช้วิ่งทางไกลได้ค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องดี แอร์เย็นเพลงเพราะ เกียร์เข้าครบปกติไม่หลุดไม่หอนค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดาม ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางดี ยางอะไหล่ยังมีให้ครบ ภาษีพรบปี หกแปด เล่มพร้อมโอนค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาสุดคุ้มเลยทีเดียวนะคะ รถสวยด้วย ท่านใดที่ถูกใจหรือว่าสนใจสามารถนัดหมายเข้าดูตัวรถตัวจริงกันได้นะคะ พิกัดดูรถคันนี้ได้ในอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อเจรจานัดหมายกันนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ